โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของญี่ปุ่นครับ เป็นกิจกรรมอีเวนต์จี้เครื่องรางรุ่นคิตตันมาทั้งชุดเลยครับผม ก็สำหรับภารกิจในวันนี้ครับหาจี้คิตตันให้เจอครับ เพื่อไปรวมต่างๆแล้วก็ไปแลกของรางวัลครับ ซึ่งจะมีกล่องสุ่มแบบนี้เข้ามาครับ เป็นสุ่มรับ A บวกหรือว่า A ครับอันนี้จะได้ A ครับเป็นชิ้นส่วนต้องสะสมให้ครบ2อันครับเพื่อไปแลกเป็น A แบบเต็มครับไม่ใช่ชิ้นส่วนครับเพื่อไปรวมครับ โอเคครับก็มาสุ่มจี้เครื่องรางหาเลยครับ มีชื่อขึ้นแล้วครับว่าได้ H ครับนี่ครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ กดไปอีก75เพชร มาแล้วครับเกล็ดหิมะครับหรือว่าจี้คิตตันนั่นเองครับ เป็นจี้ A แบบไม่ใช่ชิ้นส่วนครับสามารถเอาไปรวมได้ครับ รวมหาจี้สุ่มจี้ต่างๆครับมาถึง2อันเลยครับผมก็เป็น3อันแล้วครับตอนนี้ครับ และเมื่อได้จี้ H ครับก็จะได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง คิตตันมาด้วยครับเป็นชิ้นส่วนครับ จะได้ทุกครั้งเมื่อได้จี้ H ครับ ก็มาเปิดหาเลย อันนี้ได้ A บวกครับเป็นชิ้นส่วน A บวก ชิ้นส่วน A บวกถ้าเก็บครบ5ชิ้นครับสามารถเอาไปแลกจี้สุดฮิตได้ครับ ต้อง จี้คิตตัน5ชิ้นครับ ก็ผมขอตัดคลิปเลยก็แล้วกันครับเพราะว่าจะได้รวดเร็วหน่อยครับก็ผมไปเตรียมมาแล้วครับเป็นจี้เกล็ดหิมะ5ชิ้นครับก็คือรวม5ครั้งนั่นเองครับผมก็กว่าจะได้5ชิ้นนี้ก็หมดทองไป8ล้านกว่าเลยครับผมเพราะผมไม่มีจี้ A ก็เลยไป อัพตั้งแต่จี้ B ขึ้นมาครับทำเป็นจี้ A แล้วก็มาผสมผสมกันครับเพราะไม่มีทั้งการ์ดไม่มีทั้งจี้ A ครับก็เลยหมดทองไปเยอะหน่อยครับผม โอเคครับมารวมจี้ข้างล่างกันเลยครับก็มาดูกันครับว่า8ล้านจะคุ้มหรือเปล่าครับรวมไปจี้อันแรกครับผมเป็นจี้เกล็ดหิมะกับจี้แสงออกมาเป็น ทำไมมันได้จี้แล้วนี่แล้วเนี่ย มันไม่เป็นเหมือนในภาพครับแปลกมากครับ ก็มาลองรวมอีกครั้งครับว่าจะได้เหมือนในรูปหรือเปล่าครับ กดไปแล้ว 30,000 ทองเป็นจี้เดิมครับโอ้โห ไม่เป็นเหมือนในภาพเลยครับเป็นภาพนี้เป็นจี้คิตตันทั้งนั้นครับพอสุ่มออกมาแล้วเป็นจี้อะไรก็ไม่รู้ครับกดอีกครั้งครับผม เป็นจี้ธรรมดาอีกแล้วครับ ก็มาครั้งที่4เลยครับ เป็นหมวกครับก็โชคดีที่ได้ H บวกมาด้วยครับไม่ได้ H ธรรมดาครับ ก็แปลกมากเลยครับไม่ได้ตามรูปครับคิดว่าได้ตามรูปซะอีกครับ มาอันที่อันสุดท้ายเลยครับผมกดไปแล้วเป็นโทรโข่ง H บวกครับ8 ล้านหายไปในพริบตาครับ ก็หลังจากไปรวมจี้ข้างล่าง5ครั้งก็ได้กล่องนี้มาเป็นกล่องสุ่มจี้คิตตันครับ ก็เรื่องแสงด้วยครับน่าจะเป็น A บวกครับ A บวกจริงๆด้วยครับถ้าสะสม A บวกครบ5ชิ้นจะไปสามารถแลก จี้ข้างล่างสุดฤทธิ์ได้ครับในกิจกรรมครับ ก็ไม่น่าเชื่อครับว่าได้ 5 ชิ้นพอดีครับ ก็มาแลกของรางวัลกันเลยครับ เพื่อไปเปิดกันเลยครับว่าจะได้จี้อะไรครับ ต้องการคือจี้คิตตันครับ จี้อะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นคิตตันไว้ก่อนครับ มาเปิดกันเลยครับผม เหลืองแสงออกมาแล้วเป็น H บวกครับ ชื่อขึ้นข้างบน มาดูนะครับว่าจะได้จี้อะไรครับ ขอจี้อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นคิตตันครับ ในกิจกรรมกดไปแล้ว เป็นจี้คิตตันจริงๆด้วยครับ แต่จี้นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ยังดีครับที่ได้ครับ ดีกว่าไม่ได้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับอีเวนต์นี้ใครได้จี้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ และอีเวนต์นี้ครับถ้าใครได้จี้คิตตัน H 2อันครับ สามารถเอาไปแลกรูปบาทเพนกวินได้ครับ ก็ไปเปิดหาจี้ในอีเวนต์นี้ได้เลยครับผม